ที่เขาฟังบัญญัติที่เขารับรู้ตัวบัญญัติแล้วก็จบตามบัญญัติเนี่ย ก็นุสติเรื่อยๆเทน้ำก็เหมือนกันไม่เทน้ำก็เหมือนกันน่ะขยันนุสติดำริไปเรื่อยๆไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองใช้ได้หมดอืม ไม่ตัวไม่เองต้องดำริขึ้น เพราะมันจะสื่อถึงเขา มันต้องใช้บัญญัติโปรดด้วย ไม่งั้นจะมีแต่อนุภาพล้วนๆด้วนๆไปอย่างเงี้ยมันสังสารวัฏบางทีมันไม่รับรู้ด้วย มันไม่ตรัสรู้ตามด้วยมันไม่มีบัญญัติ สรุปให้เขา เทน้ำเหมือนกันบางทีมันนิ่งๆไปมันไม่ใช่ดับนี่มันก็ใช้ไม่ได้อีก แล้วต้องใช้บัญญัติล้างตัวนิ่งบัญญัติล้างบัญญัติ ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ไม่เอาไม่เองก็นุสติประโยคไหนก็ได้ไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ได้กันมันก็คลายละบัญญัติที่มันคลายช่วยบัญญัติที่มันคลายช่วยบัญญัติที่มันคลายช่วยในบัญญัติมันก็นุสติขึ้น นั่นแหละก็ตามนั้นเขาก็ตามนั้นเหมือนกัน ใช้มันครบหน่อยอย่าให้มันแบบ ให้มันสมบูรณ์หน่อย มันจะล้างตัวให้ไปด้วย บางทีให้มันมีตัว มีไหมจันหมอ ฮะ
มีตัวตั้งใจให้
แต่นั้นมันจะมีตัวตั้งใจให้ดังนั้นก็ล้างตัวเอาให้ไปด้วยไง นุสติ เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเงี้ยมันก็จะล้างตัวให้ไปด้วยอืม นะ ตัวบลอให้ มันจะได้เป็นการให้แบบล้างให้จริงๆอืมคลายช่วยจริงๆ
นิดเดียว
นุสติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการนุสติเอานุสติ ช่วยสังสารวัฏนุสติ นำล่องสังสารวัฏ จบนำสังสารวัฏ จบให้สังสารวัฏจบนำสังสารวัฏนำสังสารวัฏจบ เทน้ำอย่างเงี้ย บางทีมันไหม้อยู่แล้วเทไปอย่างเงี้ย แล้วก็นุสติด้วยไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองไหม้ตัวไหม้เองโอ้โหมันจะยิ่งกว่าที่ที่เธอ
เวลาจะดูเขา
ไหม้อยู่แล้วอีกมันจะกลายเป็นยิ่งกว่าที่เธอไหม้อยู่แล้วอีก
เขา
มันจะเป็นไหม้อีกแบบหนึ่งไหม้แบบมหากรุณา จากไหม้อยู่แล้วกลายเป็นไหม้แบบมหากรุณา นึกขึ้นมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง นึกขึ้นนึก นึกช่วยสังสารวัฏเนี่ยคลายช่วยแต่ละประโยคที่นึกขึ้นมามันจะได้คลายช่วยทุกอย่าง เออ บัญญัติด้วย อุปโลกบัญญัติขึ้น ไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง นุสติขึ้นระลึกขึ้นในแต่ละประโยคมันเป็นประโยคที่ล้างช่วยสังสารวัฏเป็นประโยคแห่งมหากรุณา อืม มันจะได้ไม่ไปคาอยู่ตรงนิ่งตรงเฉยกบดานอยู่กบดานอยู่ตรงนิ่งตรงเฉยแช่อยู่ตรงนิ่งตรงเฉย อะไรสักอย่างหนึ่งหรือต้อง drop อยู่หรือต้องบล็อกอยู่เงี้ยซึ่งมันใช้ไม่ได้ ต้องคลายช่วย นั้นจะคลายช่วยก็ต้องมีบัญญัติที่มันคลายกันในบัญญัติเอง นุสติขึ้นเรื่อยๆหรือระลึกขึ้นเรื่อยๆในประโยคที่ให้ไปเนี่ย ระลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นการคลายช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆจบช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆ ไม่ใช่นึกเอาไม่ใช่สรุปเอาสรุปให้ นุสติให้กับสังสารวัฏไม่ใช่นุสติเพื่อจะเอา ใส่ตัวเอง ให้มันคลายไปด้วยกันทั้งนอกใน คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันทั้งนอกทั้งใน ไม่ใช่ไปแบบดับดับหลับหลับไม่มีบัญญัติ ล้างไปด้วยมีไม่มีบัญญัติรองรับเนื้อหาด้วยสังสารวัฏยังต้องการฟัง ฟังแล้วมันจบตามที่ฟัง เมื่อเวลาที่นุสติขึ้นระลึกขึ้นเขาก็ได้ยิน บางบางหมู่บางเหล่าชั้นภูมิเขาก็ได้ยินบางหมู่บางเหล่าก็ไม่ได้ยิน เขาจะได้ฟัง ฟังแล้วจบ ตามที่ฟัง ฟังแล้วจบตามที่ฟังฟังแล้วมันยุติตามที่ฟังฟังมันคลายตามที่ฟัง จากนั้นก็นุสติโปรดเรื่อยๆนุสติขึ้นเรื่อยๆมันเป็นการโปรด ไม่ไม่ไม่ใช่นุสติเพื่อเอาแต่ละประโยคใช้คลายช่วยสังสารวัฏหลุดช่วยสังสารวัฏจบช่วยสังสารวัฏ
帮助着每个人的事情消散脱离结束。
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองอย่างนี้ลูกไม่ไม่เอาไม่เองอืม ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง พยายามนุสติขึ้นเรื่อยๆมันจะได้ ส่องสว่างแก่สังสวัฏ ส่องสว่างสังสวัฏส่องสว่างสังสวัฏเออ สว่างช่วยสังสวัฏนั่นเอง เขาก็จบตามนั้นเองลูก แต่ละประโยคมันคือสว่างที่ส่องใจสังสารวัฏแต่ละประโยคมันเหมือนกับแสงสว่างส่องใจสังสารวัฏ
光明
ระลึกไปสิมันไม่มีเยอะไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยแล้วก็ คลายช่วยวัตตะ คลายช่วย ช่วยคลายช่วย แปลไปด้วยมันก็เป็นเนื้อหาไปด้วยนะเอออย่าไปมุ่งแต่แปลอย่างเดียวนะมึงเนื้อหาไปด้วยนะ
翻译的时候要有内容。
ต้องไปคลายช่วยเขานะ อย่าไปนิ่งๆนะนิ่งๆใส่นะ ต้องคลายช่วยอย่าไปนิ่งๆใส่นิ่งๆใส่มันจะเป็นสะกดครับมันจะเป็นสะกด แล้วก็เดินไปเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็นึกสติขึ้นแล้วเลิกขึ้นประโยคที่มันคลายประโยคเอง ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองอย่างเงี้ยลูก ประโยคทุกประโยคเนี่ยมันทำหน้าที่คลายช่วยสังสารวัฏดังนั้นเราต้องใช้ระลึกขึ้นเรื่อยๆจะเดินธรรมดาจะเทน้ำหรือจะนั่งเฉยๆเราก็ต้องหัดให้มันอัตโนมัติไปเรื่อยๆประโยคนั้นประโยคนี้มันสั้นทุกประโยคใช้ได้หมด มันเป็นประโยคที่ส่องสว่างใจสังสารวัฏมันเป็นประโยคที่คลายใจช่วยสังสารวัฏนะคลายช่วยคลายจิตใจช่วย คลายช่วยทุกดวงจิตมันต้องใช้ นี่นิ่งๆมันมันมันไม่คลายอ่ะมันเป็นดอกเอาไว้อ่ะมันเป็นกดทับมันนิ่งเฉยๆอย่างเงี้ยเรียกว่ามันแช่อยู่มันไม่ได้คลาย เออมันดอกอยู่มันสะกดอยู่อย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ มันต้องแบบดอกไม้บานทิ้งบานดอกไม้บานทิ้งบาน บานทิ้งบานไม่ใช่แค่บานออกจากตูม นี่ดังนั้นทุกประโยคเนี่ยมันคลายในประโยคนั้น อย่างนั้นก็จะนิ่งๆเพลินๆไปบางทีก็เพลินๆกับตัวนิ่งๆไป เพลินๆกับตัวเฉยๆไปก็มีอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละมันไม่ได้คลาย มันแช่อารมณ์อยู่ ตัวสมาธินี่ตัวกบฝังเลยพาแช่อย่างเดียวเลยมันใช้ไม่ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่จบให้กับสังสารวัฏน่ะมัน drop ตัวเองมัน บล็อกตัวมันเองมันคุมตัวมันเองมัน drop drop ไม่ใช่ดับด้วย drop เขาบอกว่าพอนุสติขึ้นมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็ไม่เกี่ยวตามนั้นเลยไม่เกี่ยวตามนั้นเลย ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็ไม่เกี่ยวตามนั้นเลยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองตามนั้นเลยที่นุสติขึ้นมาตามนั้นเลยเนื้อหาเลย นั่นแหละสิ่งที่มันคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏ พอใช้นุสติล้างไปเรื่อยๆมันจะล้างมากกว่าปกติ จะคลายช่วยได้มากกว่าปกติ มหากรุณา ที่มันคลายอยู่แค่นี้มันก็พอใช้นุสติมันก็คลายทิ้งคลายไปอีก มันยิ่งกว่าปกติเออ บางทีแต่ละคนมันคลายอยู่แค่นี้คลายอยู่แค่นี้ พอนุสติขึ้นมาไม่แม้กระทั่งไม่เองมันก็ คลายยิ่งกว่าคลายนี้ไปอีกเห็นไหม ยิ่งกว่าไปอีก ยิ่งกว่าไอ้แค่ของของแต่ละคนมันแค่อะไรอยู่ แต่นั้นนุสติต้องบ่อยๆ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ไม่ไม่เอาไม่เองบ่อยๆที่มันไม่อยู่แล้วมันไม่แค่ไหนก็ไม่รู้ ยิ่งกว่าไม่ไปอีกอันนี้พอไม่ไม่เอาไม่มันก็ยิ่งกว่าไม่ไปอีก กลายเป็นมหากรุณาแก่สังสารวัฏ นั่นแหละคือมหากรุณา กับสังสารวัฏ นั่นจึง ให้นุสติล้างเรื่อยๆสังสารวัฏเนี่ยนุสติให้เรื่อยๆนุสติ ล้างช่วยเรื่อยๆนุสติล้างช่วยเรื่อยๆ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันเรื่อยๆสังสารวัฏเนี่ยนุสติล้างสังสารวัฏเรื่อยๆ เพราะแต่ละภพแต่ละภูมิที่เขาได้ยินเสียงความคิดของพวกเธอมันมีเยอะ เราคิดอะไรเขาก็รับรู้หมดคิดมั่วก็มั่วตามอะไรเงี้ยเออถ้าคิดล้างความคิดเองเขามันก็คลายไปด้วยกัน ไม่ไม่เอาไม่เองอย่างนี้ลูก ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองอย่างนี้อืม เปิดเอาไว้ นึกสติเรื่อยๆไม่ตัวไม่เองไม่แม้กระทั่งไม่เอง
Không
นั่นแหละไม่ไม่เอาไม่ละไม่แม้กระทั่งไม่เองนั่นแหละไม่ไม่เอาไม่ละ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอ
Không liên quan đến việc không liên quan.
ง ไปด้วยกันเลยทุกสิ่งอย่าง อนุภาพในการคลายช่วยหลุดช่วย
Dạ,
ทีหน่อยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองบ่อยๆ คลายไม่เอาคลายคลายไม่เอาคลายคลายตัวคลายเองคลายตัวคลายเอง ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่างก็ไม่ไปด้วยกันเลย
都从都
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง นุสติไปด้วยระลึกไปด้วย
要想起来，体验起来，
งั้นมันก็อะไรในเดินอยู่นั่นมันก็สิงสาราสัตว์ทั่วไป
要不的话就是什么在手里，就跟其他的这种路道一样，也在走路啊，停下走啊，
อะไรในยืนอะไรในเดินอะไรในนั่งในนอนเหมือนก็สิงสาราสัตว์ทั่วไปหมด ไม่มีเนื้อหาตรัสรู้สรุปเลย
没有专题这个内容主题。
ไม่มันเหมือนกันไปไม่แม้กระทั่งไม่เองมันเหมือนกันไปทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอย่าง
一样的不，一样的不不，跟所有。
ทุกสิ่งอย่าง ไม่ตัวไม่เอง เองเลยที่ไม่อ่ะ ไม่มันเหมือนกันไป ไม่ตัวไม่เองมันเหมือนกันไป นุสติขึ้นเรื่อยๆมันจะได้ตัดช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆ เปิดอินทรีย์เปิดเจตนะไว้นะดีๆ จะได้เจิดจ้าล้างพร้อมกันไป จะได้ดับล้างจะได้ดับล้างพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง